ทีมนักกอล์ฟไทยก็ขยับเข้าใกล้ถ้วยแชมป์ไปทุกขณะครับหลังจากจบการแข่งขันวันที่ 3 ก็ยังคงรั้งตำแหน่งผู้นำไว้ได้อย่างเหนียวแน่นครับ การแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นประเภททีมชิงแชมป์อาเซียนที่สนามสิงห์ปาร์คขอนแก่นกอล์ฟคลับเป็นการเดินวงสวิงในวันที่ 3 ครับสภาพอากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะแปรปรวนโดยมีฝนตกสลับกับแดดออกรวมไปถึงลมที่ค่อนข้างแรงซึ่งเป็นอุปสรรคในการแข่งขันวันนี้ครับ อย่างไรก็ตามทีมวงสวิงไทยก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้ดีครับรักษาตำแหน่งผู้นำไว้ได้ทั้ง 4 ถ้วยโดยประเภทสมัครเล่นชายไม่จำกัดอายุปูตราครับหนุ่มนักกอล์ฟไทยก็ช่วยกันทำคะแนนรวมได้ที่ 640 คะแนนโอกาสป้องกันแชมป์ค่อนข้างสดใสครับส่วนรุ่นสมัครเล่นหญิงไม่จำกัดอายุสันติครับวันนี้สวิงสาวไทยต้องสู้กับสภาพลมที่ค่อนข้างแรงก่อนที่จะช่วยกันทำคะแนนรวมได้ที่ 430 คะแนนตามมาด้วยมาเลเซียอันดับที่ 2 และฟิลิปปินส์อันดับที่ 3 ปิดท้ายกันที่ประเภทเยาวชนชายอายุไม่เกิน 16 ปีและอันครับ วันนี้ทีมไทยนำอยู่ที่สกอร์รวม 434 คะแนนและประเภทเยาวชนหญิงอายุไม่เกิน 16 ปีคาตินี่ครับไทยนำที่คะแนนรวม 289 คะแนนสำหรับการแข่งขันในวันสุดท้ายก็จะเริ่มทีออฟกันในเวลา 8 นาฬิกาตรงและจะมีพิธีมอบถ้วยหลังเสร็จสิ้นการแข่งขันณัฐพลเปลี่ยนไทยสงฆ์ถ่ายภาพศิลการผาเจริญทีมข่าว True4U รายงานจากจังหวัดขอนแก่นครับ